สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าที่พี่น้องเด้อวันนี้อยู่บ้านพี่น้องจ๋าหลังจากที่อะไรนะ พาไปเที่ยวโน่นนี่นั่นพี่น้องจ๋าเฮ็ดก็บ่ได้กินดอกพี่น้องวันนี้คิดถึงที่พี่น้องเด้อวันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณแปดองศาหนาวพี่น้องจ๋าวันนี้ก็เลยจะพามากินเนี่ยพี่น้องจ๋านะแซลมอนแล้วก็สลัดกินกันไปแบบว่านะพี่น้องเป็นข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋าเนาะมาทักทายแล้วกันมื้อนี้จะมีข่าวมาประกาศสำหรับอ่าเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะมาเก็บ ผลไม้ที่ ที่ที่ที่ ยุโรปฟินแลนด์สวีเดนเดี๋ยวรอฟังกันหลังจากที่กินเสร็จแล้วพี่น้องจ๋ามาเบาๆหลายย้ายห่างพี่น้องแซลมอนรมควันพี่น้องจ๋านี่ บ่รู้ว่าจะสิแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวเรามากินกันเลยพี่น้องจ๋าดูใกล้ๆนะพี่น้องนี่เห็นบ่ จะมีความหอม จะมีความหอมของอ่าสโมกพี่น้องจ๋ามา กินสลัดด้วยพี่น้องจ๋า อาหารคลีนวันนี้ เพราะว่าอัน อิหยังก็ไปอยู่อัน ไปเที่ยว แต่กินแต่อาหารอหย่างสิไหมพี่น้องกินแต่อาหารฝรั่งใช่ไหม มีแต่ซอสเซจโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าทำให้เราอ้วนพี่น้อง มาอยู่เบลเยียมตอนหน้าหนาวเนี่ยจะกิน จะกินอะไรที่แบบว่า ไขมันเยอะพี่น้อง ซึ่งสูตรการทำเนี่ย เราไปดูกันเลยพี่น้องว่าเป็นยังไงพี่น้องจ๋าสำหรับอันวิธีการทำสลัดค่อยก็จะทำง่ายๆพี่น้องนี่ก็คือ ผักสลัดที่ เอามาเตรียมไว้นะพี่น้องนะค่อยก็จะเด็ดใส่ เป็นอาหารเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเที่ยง กลับมาฮอดบ้านพี่น้องหนาวก็หนาว แต่หิมะไม่ตกเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็จะมีเอ่ออะไรนะ แตงกวาใส่ลงไปพี่น้องจ๋า แล้วก็จะมีอะโวคาโดนะพี่น้องนะผ่ามาแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถที่จะเอาเม็ดมันไปปลูกได้แต่ว่า มันจะปลูก จะต้องใช้เวลานานหน่อยพี่น้องคอยกระสิพานยังเสียพี่น้องส่วนมากแล้วอะโวคาโดเขาให้ทำแบบนี้แล้วก็ลอกออกนะพี่น้องเนาะลอกออก เนี่ยแล้วก็สับ สับลงนี้ดีกว่าจ้ะ เห็นไหม ถ้ากินอะโวคาโดทุกวันนี่จะดีพี่น้องดีต่อ ระบบขับถ่ายแล้วก็อุ้ยดีทุกอย่างนะน้องเด้อ ค่อยกินวันละลูกพี่น้อง แต่มันแอบแพงนะ ถ้ามากินกัน แล้วก็เราจะเทส่วนผสมทุกอย่าง ใส่ลงไปในโถผักของเรานี่พี่น้องเห็นไหมน่าทานไหม เนี่ย แล้วก็จะมีผลไม้เอาผลไม้ใส่ไว้ข้างบนพี่น้องจะเป็นผลไม้รวมที่ค่อยต้มไว้เด้อจะมีเชอร์รี่มีโน่นมีนี่มีนั่นสามารถถ้าใครที่ ไม่มีผักก็ไปซื้อได้เขาจะเป็นเป็นเหมือนสลัดพี่น้องเห็นไหมหน้าตาน่าทานไหม เนี่ยพี่น้อง เท่านี้เราก็ เอาไปกินกันได้แล้วจ้ะพี่น้องเว้ย เนี่ยพี่น้องเห็นป่ะ หน้าตาน่าทานแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องกินก็คือเอ่ออะไรนะ แซลมอนพี่น้อง เขาจะซื้อมาเป็นแซลมอนรมควันแบบนี้ด้วยพี่น้องเด้อ เนี่ย หน้าตาเป็นแบบนี้หอมใช่ไหมน้องจ๋าเดี๋ยวเราไปกินกันนะพี่น้องเด้อว่าแซลมอนรมควันเนี่ยมันจะแซ่บหรือบ่แซ่บหรือยังไงแต่ว่าแล้วเราก็จะมีอุ้ยเกือบลืมพี่น้องเนี่ยเขาจะมีมายองเนสที่เป็นแบบว่านะเขาจะเป็นมายองเนสที่ผสมกับเอ่อ กับฮันนี่นะพี่น้องค่อยก็จะก่อนก่อนจะกินค่อยก็จะเทลงแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องจ๋า เอาเลยโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันนะพี่น้องเด้อไป ให้ง่ายๆนะพี่น้องนะมามากินกัน ใครที่ชอบกินผลไม้อยู่แล้วก็ อืม พี่น้องไม่ต้องท่วง สิวข่อย สิวหลายเถาไปแห้งจะไม่สิวหลายพี่น้องมาเด้อ เดี๋ยวสิมีเสื้อผ้า อะโวคาโดพี่น้อง มีเพื่อนๆหลายคนถามมาหลายๆพี่น้องครับ อัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบว่าจะกลับเมืองไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็อันเรื่องที่ สวัสดีปีใหม่พี่น้องบ่ท่านสวัสดีเป็นทางการพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อช่วงนี้อาจจะบ่ว่างสิกดหัวใจให้กัน ขันนั้นมาท่านพี่น้องเนาะฮักพี่น้องคือเก่าล่ะ ช่วงหน้าหนาวนี่จะว่า ผ่อนๆจักหน่อยพี่น้องจ๋าเพราะมันหนาว อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อป้าว่าจะกินซูชิมิ แล้วก็เรื่องที่ว่า อันพี่น้องมาเก็บผักมาเอ่อมาเก็บผลไม้นะพี่น้องเนาะ มันมีข่าวออกมา เดี๋ยวข่อยจะจะมาอ่านให้ฟังดีกว่าพี่น้อง มาเด้อ ตอนแรกว่าสิพักเฮ็ดคลิปจักอาทิตย์สองอาทิตย์ คิดฮอด บ่เฮ็ดคลิปก็สิถามว่าโอ้ย ไปไสอีก <laughs> เห็นบ่ กินแบบนี้นี่อยู่ได้จน จนถึงเอ่อ จนถึงเย็นพี่น้องแล้วก็มันจะหิวตอนเย็น หน้าหนาวนี่กินหลาย เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ย สี่โมงมันก็มืดแล้วพี่น้อง สองทุ่มข่อยก็จะเตรียมตัวเข้านอน เฮ็ดคลิปแล้วเฮ็ดหยังแล้วข่อยก็สินอน เพราะมันโดนพี่น้องแล้วก็ แล้วตอนเอ่อหกหกโมง หกโมงมันจะมืดเหมือนสองทุ่ม หลายคนก็จะอยู่ดูทีวีกันหรือว่า ส่วนมากฝรั่งเนี่ยเขาจะทำงานกันหน้าหนาวเนาะ เขาจะทำงานแล้วก็ออกกำลังกายกันเนาะ เพราะว่า จังข่อยไปแล่นเนี่ย แล่นห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยมันก็บ่อันนั้นพี่น้อง มันก็บ่เมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อยแต่ว่ามันทำให้เราอบอุ่นนะพี่น้องซึ่งไม่เหมือนบ้านเรา ถ้าบ้านเราไปวิ่งร้อนๆเนี่ย ห้ากิโลสิบกิโลนี่จะเป็นลม นั่นแหละทำให้ คนที่เขาอยู่เนี่ยพวกต่างชาติเขาอยู่เขาแบบว่า เขาขยันออกกำลังกาย และร่างกายเขาก็มันตัวใหญ่กำยำกว่าพวกเรานะพี่น้อง เรื่อง พากินอาหารคลีนมานี่ สลัดข่อยมาก อืม แซลมอนเนี่ยไปพ้ออยู่อันผู้ใดมักกินแซลมอนบ่แพงหลายปานใดพี่น้อง ลองไปซื้อที่อ่า อีเกีย เพราะแถวสวีเดนก็จะมี ปลาทะเลเยอะ อีเกียมาจากสวีเดนแม่นบ่ เนาะ ซึ่ง มันจะทำให้ เขาขายถูกห้าชิ้นสิบบาทนั่นแหละห้าชิ้นสิบเหรียญ ประมาณนี้แหละ ตกชิ้นละห้าเหรียญหกเหรียญ ไม่ถึงห้าเหรียญ แต่มันจะแช่แข็งนะ อาหาร ซีฟู้ดอยู่เมืองนอกทุกอย่างต้องแช่แข็งหมด แต่บ้านเฮาเพิ่นบ่มักกินแช่แข็งเพิ่นว่ามันบ่สดนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าการที่เฮาแช่แข็งเนี่ย มันเป็นการถนอมอาหารที่ดีที่สุด บ้านเราชอบกินแบบว่าสดๆเป็นๆสดๆแบบว่าไม่แช่แข็ง แต่ว่าก็แลกด้วยมาด้วยสารฟอร์มาลีน <laughs> น้องจ๋า แต่ถ้าแต่ถ้าที่เมืองนอกเขาแช่แข็งเนี่ยบางคนบอกว่ารสชาติไม่ดีแต่ว่าที่เมืองนอกเขาแช่แข็งเนี่ยเขาจับขึ้นมาปุ๊บเขาแล่ปุ๊บเขาใส่เขาไม่ได้รอให้ค้างคงค้างคืนนะพี่น้อง จับปุ๊บแล่ปุ๊บแช่ปั๊บเลยเพราะนั้น รสชาติมันก็สิคงความคือเก่าเวลาที่เราเอาไปอะไรนะ ที่เราเอาไปอ่า ประกอบอาหารพี่น้องมาเด้อ รับรองว่าบ่มีสารตกค้าง อาจจะเป็นเพราะว่าบางประเทศเขาบ่มีทะเลนะพี่น้องเนาะคือบ้านเฮา บ้านเฮานี่หากินง่าย บ้านเขาก็ต้องต้องแช่แข็งเอา อืม ข้าวโพดมันกินจังซี่เลยพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ไปต้มกินเล่นคือบ้านเฮา มันจะใส่กล่องใส่อะไรมาเลยนะ ใส่อะไรนะใส่แคนน่ะใส่กระป๋องน่ะ เมื่อวานไม่ได้ออกคลิป <laughs> เฮ็ดบ่ทัน เดี๋ยวจะลองเฮ็ดคลิปกินหลายๆพี่น้อง เพราะว่าหน้าหนาวไม่ได้ออกไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน มาชวนพี่น้องกินอาหาร ปลาแซลมอนขอชิ้นสุดท้าย เก้านาทีละโอ้ย ผักสดสดพี่น้อง ผักสดมากเห็นไหม อยากกินเมื่อไหร่ก็เด็ดเอา อยากกินก็เด็ดอยากกินก็เด็ด เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวขอจะอ่าน อ่านข่าวให้ฟังเด้อ ข่าวจากกระทรวงแรงงานนะพี่น้องนะเตือนภัยแรงงานไทย จากกรมการจัดหางาน โดยตรงเขาบอกว่าเขายังไม่ได้รับเปิดรับสมัคร ให้พี่น้องไปทำงานเก็บผลไม้ในป่าที่สวีเดนและฮอลแลนด์นะพี่น้องเด้อ จากกระทรวงกรมแรงงานบอกเตือนภัยมาที่พี่น้องเด้อบอกว่า อย่าหลงเชื่อผู้ที่ชักชวนไปทำงานเก็บ ผลไม้ป่า ที่สวีเดนและก็ฟินแลนด์ในรอบปีสองห้าหกสองย้ำ ยังไม่ถึงฤดูการเปิดรับสมัครพี่น้องจ๋า เนาะ ระวังไว้เด้อเขาบอกว่า ในการไปเก็บผักเนี่ย จะเก็บตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยาของทุกปีนะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงเชื่อบ่แม่นว่าไปขายบ้านขายรถ <laughs> ขายที่มาพี่น้องเนาะเขาจะมีเพจ ข่อยเห็นแวบๆได้มีเพจที่เขามาเปิดบอกว่ารับสมัครมาไปเก็บแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ เพื่อนๆพี่น้องที่เพิ่นมาเก็บมันก็บ่สบายเด้อพี่น้องเด้อ ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าแล้วบางทีก็ต้องขับรถไปที่ไกลๆนะ ขึ้นขึ้นเขาลงห้วยนะ ถ้าใครที่แบบว่านะ ที่เคยแบบว่าอะไรนะที่เคยแบบว่าไปทำงานก่อสร้างคงจะรู้คงจะ สัมผัสได้นะว่ามันเป็นยังไงพี่น้องเพราะว่าเราต้องอ่าไปนอนในแคมป์ในรถอะไรเงี้ยแล้วก็อากาศจะหนาวนะพี่น้องตอนกลางคืนนะ ที่ฟินแลนด์นะไม่เหมือนเบลเยียม เดือนกันยาเดือนอะไรเงี้ยมันก็แบบว่ามันก็หนาวพี่น้องมันหนาวจัดเลยนะ ตอนกลางคืนนะ จะบอกไว้ให้ได้พี่น้องเด้อ เขาบอกว่าการไปเก็บผักผลไม้ป่าที่สวีเดนและฮอลแลนด์อ่าสวีเดนและฟินแลนด์นั้นเป็นงานที่ตรากตรำหนักแล้วก็ตรากตรำ เพราะอ่าเพราะสภาพภูมิอากาศในการ เก็บผลไม้ป่าเป็นที่ชันแล้วก็ภูเขาบางทีก็ต้องเดินทางระยะไกล ในท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นจัดบางครั้งก็มีปัญหาอากาศแปรปรวนนะพี่น้องเนาะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการไปเก็บผลไม้ในประเทศสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์นี้ใช้ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อคนนะพี่น้องเนาะ อาจจะรวมค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเป็นต้นนะพี่น้องเนาะ ซึ่ง กรมแรงงานนี่กำลังเจรจาอยู่กับทั้งสองประเทศอยู่ด้วยพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นไผมันบอกตอนนี้ ส่วนมากเขาจะมาทำงานมืดกันนะพี่น้องทำงานแบบว่าผิดกฎหมายนะ ระวังไว้โดนจับนะ <laughs> สำหรับอ่าเพจที่เขาเขาอะไรนะเขารับสมัครส่วนมากเขาจะมาทำมืดๆกัน เราก็จะมาดูโควต้ากันนะพี่น้องเนาะ อ่า <coughs> ผู้ที่จะมาเนี่ยจะต้องมาแบบถูกกฎหมายนะ จะมีหนังสือสัญญาจากบริษัท ที่รับซื้อผลไม้ป่าในต่างประเทศซึ่งจะเชิญพี่น้องเนาะให้มาให้มาทำงาน ซึ่งในปีสองห้าหกหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกรมแรงงานได้รับโควต้าเป็นจำนวนรวม เจ็ดพันสี่ร้อย คนเป็นโควต้าในประเทศสวีเดน สี่พันเก้าร้อย แล้วก็ฟินแลนด์อีก สองพันห้าร้อย คนนะพี่น้องเนาะกรมการจัดหางานสามารถจัดแรงงานไทยส่งไปเก็บผลไม้ป่ารวมทั้งสิ้น เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนของปีที่แล้วนะพี่น้องเด้อ จำแนกเป็นจัดส่งผลไม้ป่าที่สวีเดนจำนวน สี่พันเก้าร้อยสาม คนแล้วก็ฟินแลนด์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คน หากคนงานใดประสงค์จะทำงานต่างประเทศขอให้ไปติดต่อสอบถามได้ที่ กรมบริการ แรงงานไทยในต่างประเทศกรมการจัดหางานหรือสำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดนะพี่น้องเนาะ หรือไม่ก็โทรสายด่วนที่หนึ่งห้าศูนย์หกกดสองกรมแรงงานนะพี่น้องเนาะซึ่งอธิบดีกรมแรงงานการจัดหางานได้กล่าวมาแล้วนะพี่น้องเนาะก็เรียกได้ว่า นะก็ต้องเขาเขารับมาก็ไม่เยอะพี่น้องเนาะส่วนมากคนที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยเห็นคุณมะลิเพิ่นบอกว่าที่ช่องอะไรนะอีสานในต่างแดนนะพี่น้องก็บอกว่า ถ้ามีญาติพี่น้องมาอยู่เนี่ยจะสบายกว่าจะ เราจะมีบ้านอยู่เราจะไม่ต้องไปนอนในแคมป์ในรถพี่น้องมันจะหนาวเนาะแล้วก็เราอาจจะมาอยู่สามเดือนอะไรเงี้ยเราก็ไปเก็บแต่ว่าก็ต้องระวังหน่อยนะพี่น้องอาจจะโดนจับเพราะว่าถ้าถือวีซ่าท่องเที่ยวมาแล้วไปเก็บเนี่ย เราอาจจะโดนได้นะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามาแบบถูกแบบนี้ก็จะยากหน่อยก็จะมีการตรวจสุขภาพนู่นนี่นั่นพี่น้องจ๋า อ่าหลายคนนี่คิดว่าข่อยมาอยู่เฮามาอยู่เสียมันมันง่ายพี่น้องนะมีหลายๆคนน้องหลายคนถามว่าเออมาอยู่เนี่ย มายังไงมันยากมากนะพี่น้องเนาะค่อยมาอยู่ต้องไปตรวจสุขภาพต้องไปสัมภาษณ์เนี่ย ยิ่งถ้าตอน บางคนเนี่ยจะต้องสัมภาษณ์แยกนะพี่น้องต้องสัมภาษณ์ ต้องสัมภาษณ์แฟนสัมภาษณ์อยู่ห้องนี้อีกตัวเองสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ต้องตอบให้ตรงกันอะไรอย่างนี้พี่น้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เอาเรื่องของการอ่า อะไรนะกรมแรงงานมาฝากสำหรับเพื่อนๆที่เห็นค่อยไปเก็บผลไม้พี่น้องขา ค่อยมาอยู่ที่นี่แล้วค่อยก็มาเก็บได้โอเคอยู่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยากจะมาก็ทำให้มันถูกต้องพี่น้องได้หรือไม่ก็ให้ญาติพี่น้องที่อยู่ในฟินแลนด์ฟินแลนด์หรือก็ว่าอ่าฟินแลนด์หรือสวีเดนเนี่ยอ่านะพี่น้อง ยื่นขอมาเที่ยวแล้วก็ไปแอบเก็บเอาแต่ไม่สนับสนุนพี่น้องจ๋าเนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อยังไงก็ขอบคุณคันมาคลิปกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่บอกต่อยังไงกะถ้ามากะกดไลค์คันบ่มากะกดบ่ไลค์พี่น้องจ๋าบ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ไปกันก่อนนะพี่น้องเด้อนานเกินไปแล้วได้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนอยู่ดีมีแฮงทุกท่านนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย